กรณีที่นักศึกษาสาวเป็นนักศึกษาปริญญาโทของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นะครับถูกฆ่าข่มขืน
ครับ
ภายในบ้านพักของตัวเองนะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าทางเจ้าหน้าที่ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็สามารถจับกุมคนร้ายได้ชื่อนายณัฐกรทิปัญญานะครับ จับได้โดยสืบจากโทรศัพท์มือถือที่นี่นะฮะคนร้ายเอาไปขายให้กับทาง <coughs> ร้านแห่งหนึ่งนะครับ แล้วร้านเขาก็บอกว่าอ๋อนายณัฐกรทิปัญญานี่แหละเป็นคนเอามาขายหลังจากนั้นตำรวจก็ตามไปจับตัวได้นะครับที่สุดแล้วจำนนต่อหลักฐานก็ยอมรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยนะฮะมีอาชีพเป็นพนักงานขับรถของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งคืนวันเกิดเหตุก็คือ วันอาทิตย์หลังเที่ยงคืนไปแล้วจะเป็นเช้าวันจันทร์เนี่ยแหละฮะ
ครับ
เสพยาบ้าในบ้านคือบ้านเขาก็อยู่ถัดจากซอยบ้านของคนที่เสียชีวิตไปอีกซอยหนึ่งนั่นเองนะฮะ เสพยาบ้าในบ้านจนเมาแล้วก็เดินออกมานอกบ้านพอเดินผ่านหน้าบ้านของผู้ตายนะครับก็พยายามเข้าไปงัดหน้าต่างจะเข้าไปขโมยของพอเข้าไปถึงได้รู้ว่า ผู้ตายเนี่ยอยู่ในบ้านคนเดียวแล้วก็นอนอยู่ในห้องนะฮะก็เลยเจาะฝ้าเพดานขึ้นไป แล้วก็จะเจาะลงมา ในห้องของผู้ตายพอลงมาแล้วเนี่ยนะปรากฏฝ้ามันถล่มลงมา แล้วผู้หญิงเขาก็รู้ตัวก็พยายามขัดขืนไอ้หมอนี่ก็พยายามที่จะข่มขืนนะฮะ
ครับ
โดยการบีบคอแล้วก็ข่มขืนนะครับ ระหว่างนั้น น้องคนนี้ก็เสียชีวิต
ครับ
นะฮะพอเสียชีวิตแล้วนะครับ มันรู้ว่าเสียชีวิตแล้วเนี่ยยังข่มขืนศพอีกครั้งหนึ่งด้วย
อืม
แต่ครั้งหลังเนี่ยเอาโทรศัพท์ iPhone ของผู้ตายเนี่ยถ่ายคลิปตอนข่มขืนเอาไว้ด้วยอีก
อื้อฮือ
โอ้โห
ตายแล้วนะ
ตายแล้ว
เออ
คือโทษนะฮะข่มขืนครั้งแรกเนี่ยบีบคอไปด้วยจนเขาตาย
ครับ ครับ
แล้วพอตายแล้วก็ยังมาข่มขืนซ้ำอีกแล้วเอามือถือเนี่ยมาถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยตอนข่มขืนนะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาทรัพย์สินของเขาไปเอามือถือเข้าไปแล้วก็เอาไปขายนะครับ แล้วก็ปรากฏว่านายคนนี้มันวิปริตจริงๆนะฮะคือก่อนหน้านี้เนี่ยมักจะไปขโมยชุดชั้นในของผู้หญิงตามหอพัก นะหรือว่าบ้านแถวๆนั้น
ครับ
เอามาที่บ้านของตัวเองแล้วก็สำเร็จความใคร่
อืม
นะตำรวจก็บอกว่าใครที่ถูกขโมยชุดชั้นในก็สามารถมา ชี้ตัวนายคนนี้ได้นี่นะฮะวันนี้พาไปแถลงข่าวพาไปขอขมากับรูปของน้องผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็แน่นอนแล้วครับว่าโดนทั้งแฟนโดนทั้งเพื่อนๆโดนทั้งชาวบ้านที่เขาไม่พอใจเนี่ยนะฮะพยายามที่จะเข้าไป
ครับ
รุมกระทืบ
ครับ
แต่ตำรวจก็กันเอาไว้นะฮะ
อืม เข้าข่ายจิตวิปริตอะไรเนี่ย
มันวิปริตมากอะ
เป็นคนร้ายที่น่ากลัว
ครับ
น่ากลัวมากน่ากลัว
ไม่น่าจะอยู่ร่วมกับเราเลย เนาะ
ใช่ไม่ควร
ไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ร่วมสังคมเดียวกันกับเราเลย
อืม
โอ้น่ากลัวมากนะฮะแล้วก็ตำรวจพูดน่าสนใจนะฮะว่าคนที่ถูกขโมยชุดชั้นในไปเนี่ยนะฮะใครที่น้องๆคุณผู้หญิงคนไหนที่ถูกขโมย
ครับ
ชุดชั้นในไปเนี่ย
ครับ
ตำรวจเตือนมันก็ให้ระวัง
ครับ
เพราะมันมีคนถ้าเกิดคนที่ขโมยเป็นพวกโรคจิต
อืม
มันอาจจะกลับมาได้นะอ๋อ
อ๋อ มันอาจจะตระเวนอยู่แถวนั้น
ใช่
อย่าย่ามใจบางคนเนี่ยคิดว่ามันเป็นของเล็กน้อยไม่ไปแจ้งความ
ใช่ไม่คือบางทีความที่เขาเป็นโรคจิตบางทีเขาชอบไง
เออ เออ
คือสมมติเขาชอบกลิ่นที่เขาไปขโมยมาเนี่ย
ครับ
ย้อนกลับมาหาเจ้าของเหรออ๋อ
เออ ชอบชอบเจ้าของมากเลย
อืม
ย้อนกลับมาทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายได้นะฮะ
อืม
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 อันนี้ก็เป็นคำเตือนที่บางทีแบบเราก็คิดว่าโอ้ยพวกโรคจิตขโมยไปนึกว่าจบบางทีมันไม่แน่ถ้ามันโรคจิตมากๆเนี่ย
ครับ
ต้องแจ้งความ
มันกลับมาได้ นะฮะ